รีวิวสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในตลาดสามมุมนี้นะครับจะมีตัวอะไรบ้างนะผมแล้วก็ความสามารถเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูกันเลยครับทุกคนยังไงก็ฝากกดใจและฝากกด repost ให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับไปดูคลิปกันเลย ตัวแรกเลยนะผมก็คือเจ้าหนู pumpkin ตัวนี้เลยนะทุกคนโดยความสามารถของน้องเลยนะครับผมทุกๆหกถึงเจ็ดนาทีนะครับน้องจะแปลงฟักทองนะผมเป็น jack-o'-lantern นะผมแบบสุ่มนะโดยเราเนี่ยสามารถสะสมได้ครบถึงห้าแบบเลยนะทุกคนบอกเลยนะผมเป็นตัวหนึ่งนะผมที่ให้ของตกแต่งนะครับส่วนใครที่กำลังหาไก่ตันนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงโหดเนี่ยผมแนะนำนี่เลยครับผมมองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับต่อมาก็คือเจ้าหมีผีแบบนี้เลยนะทุกคนน่ารักมากๆเลยครับตัวนี้ด้วยความสามารถของน้องเลยนะผมทุกๆ สิบแปดถึงสิบเก้า นาทีนะครับน้องจะไปหาผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะผมและจะทำให้มันตกใจนะครับหลังจากนั้นผลไม้นั้นก็ผมก็จะติดสถานะน่ากลัวนะหรือว่าสถานะ spoopy นะครับผมตัวต่อมาเลยครับผมก็คือตัวนี้เลยครับผมโอ้โหเจ้าหมาป่าตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มฮะเป็นตัวหนึ่งเลยนะผมที่ความสามารถของน้องเนี่ยทำให้เราสนุกได้ครับทุกคนด้วยความสามารถของน้องเลยนะผมทุกๆสามนาทีถึงสี่นาทีนะครับน้องจะหอนออกมานะครับผมแล้วก็ผลไม้ที่อยู่รอบๆของน้องนะผมมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมที่จะติดสถานะแสงจันทร์นะทุกคนและจะทำให้เรานะผมแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเป็นเวลา สามสิบห้า วินาทีถึง สี่สิบ วินาทีนะครับจะได้โบนัสความเร็ว สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็กระโดดสูงเนี่ยประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนนี่ฮะขณะที่น้องกำลังทำ skill แบบนี้เลยนะครับเราก็จะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแบบนี้เลยครับโอ้ คอยจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวกูจะออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอ ตามนั้นแหละทุกคนระวังด้วยนะครับเวลาแปลงร่างเป็นหมาป่านะทุกคนตัวต่อมาคือ Reaper นะผมหรือว่ายมทูตนั่นเองครับนี่ฮะน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมด้วยความสามารถของน้องเลยนะครับทุกๆยี่สิบนาทีนะครับจะสละผลไม้นะผมที่อยู่ในส่วนของเราสี่ผลนะครับผมเพื่อเพิ่มค่า passive boost นะครับผมระดับกลางนะครับหรือค่า เอ็กซ์ พี boost นะผมระดับกลางนะครับผมให้กับสัตว์เลี้ยงแบบสุ่มในส่วนของเรานะครับอารมณ์ประมาณว่าน้องเนี่ยสามารถใส่ของเล่นนะผมให้กับสัตว์เลี้ยงของเราในสวนได้นั่นเองครับทุกคนสามารถ boost passive แล้วก็ boost เอ็กซ์ พี ได้นะทุกคนน้องตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะผมหนึ่ง ไอ ดี ต้องมีตัวหนึ่งเลยนะทุกคนคิดยังไงครับสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ทุกคนชอบมากที่สุดก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะทุกคน